สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วกับผม KieTheSky Channel ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวไทยทุกคนทุกท่านนะฮะแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องหมู่คู่ชาวสปปลาวทุกๆคนนะครับผมวันนี้ผม KieTheSky นะฮะก็จะมาทำคลิปเปิดวาร์ปสาวลาวอีกแล้วนะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 43 ของผมนะฮะ ก็ตอนนี้คลิปเปิดวาร์ปสาวลาวก็เริ่มได้รับความชื่นชม แล้วก็ได้รับความชื่นชอบจาก พี่ๆหลายคนนะฮะที่ทักเข้ามานะครับ แล้วก็ได้รับความ ชื่นชอบจากเพื่อนๆชาวสปปลาวด้วยนะฮะที่ทักเข้ามาติดตามผมแล้วก็มาให้กำลังใจผมนะฮะก่อนอื่นเลย KieTheSky นะครับผมก็ต้องขอประนมมืองามๆเลยนะครับผมขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับ ทั้งให้กำลังใจผมเองแล้วก็ให้กำลังใจกับน้องๆที่ผมนำมาเปิดวาร์ปนะครับผมก็จะตั้งใจทำคลิปเปิดวาร์ปไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าเราจะไม่มีสาวลาวให้เปิดแล้วนะครับผมตั้งใจไว้อย่างนั้นนะฮะก็อย่างที่บอกไปฮะสมมุติว่าผมขอหรือว่าผมทักไปสัก10คนที่ตอบรับมาก็จะมีอยู่ประมาณสัก2คน3คนหรือ3คน4คนนี่นะฮะจะคิดว่าทำง่ายก็ไม่ง่ายฮะยากก็ไม่ยากครับผมพอได้ข้อมูลทุกอย่างผมก็ต้องมานั่งรวบรวมข้อมูลมานั่งจำข้อมูลประวัติของน้องๆนะฮะแล้วก็ มานั่งอัดคลิปแบบนี้นะครับผม โอเคฮะสำหรับ EP ที่ 43 นะฮะสาวลาวคนนี้ที่ผมจะมาเปิดผมบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นสาวลาวที่ผมประทับใจอย่างหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวผมไปเล่าเลยดีกว่าว่าประทับใจยังไงนะฮะน้องคนนี้นะครับเป็นสาวลาวแขวงเซกองนะฮะ น่าจะเป็นคนแรกเลยที่ผมได้เปิดวาร์ปสาว ลาวแห่งแขวงเซกองนะครับผมน้องคนนี้ก็คือน้องผ่านคำนะครับนามสกุลเงือมดาเลิศนะครับถ้าผมสะกดไม่ผิดแต่ว่าผมก็ให้น้องส่งคลิปเสียงมายืนยันแล้วว่าชื่อนี้นามสกุลแบบนี้จริงๆนะครับผม
ຊື່ ຜ່ານຄຳ ນາມສະກຸນແມ່ນ ເງືອມດາເລີດ.
อายุ 20 ปีนะครับผมสูง 164 เซนติเมตรน้ำหนัก 50 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งน้องเรียนอยู่ปี 3 นะฮะน้องพักอาศัยอยู่ในแขวงเซกองในเมืองระมามนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะเมืองระมามอม้าสระอามอม้านะครับแล้วก็น้องเป็นชนเผ่าตะเลียงโสบนะฮะ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่ผมไม่คุ้นหูเลยที่ผมไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยินเลยนะฮะผมก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงไม่เคยได้ยินชื่อชนเผ่านี้เหมือนกันนะครับ ก็ สิ่งที่ผมประทับใจก็คือนี่แหละฮะ ผมได้เปิดวาร์ปสาวน้อยเมืองเซกองที่อยู่ในเมืองละมามนะครับ เป็นชนเผ่าตะเลียงโสบ โอเคครับเพื่อนๆฮะ ผมเล่ามายืดยาวซะเหลือเกิน โอ้ เหลืออีกข้อมูลหนึ่งนะฮะ ซึ่งน้องเรียนอยู่ปี 3 นะฮะ สถานะหัวใจน้องก็คือ ยังโสดนะฮะ ยังไม่มีแฟน แล้วผมก็ถามน้องไปว่า สเปคผู้ชายในฝัน อยากได้ชายไทยไหม ผู้บ่าวไทยชอบไหม น้องก็บอกว่าเป็นแบบไหนก็ได้ เป็นคนลาวก็ได้ เป็นคนไทยก็ได้ ขอแค่มีความจริงใจนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหนุ่มๆชาวไทยนะฮะ ถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ ผมลองทักเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้น้อง แล้วก็ ลองทักเข้าไปพูดคุยทักทายได้นะครับผมบอกอีกอย่างหนึ่งเสน่ห์ของน้องผ่านคำนะฮะ มีเสน่ห์ตรงที่ว่าน้องเป็นคนที่ยิ้มสวยนะฮะ เป็นคนที่ยิ้มสวยแก้มเต็มมากนะครับผม แล้วก็เป็นคนที่ฟันสวยด้วยนะครับ นี่แหละคือเสน่ห์ของน้องนะครับ โอเคฮะ ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมบรรดารูปภาพต่างๆใน Facebook ของน้องกันเลยว่า วาร์ปของน้องจะมีความน่ารักแค่ไหน ไปรับชมกันเลยครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปเปิดวาร์ปสาวลาว EP ที่ 43 ของผม ผมบอกเลยว่าสาวน้อยชนเผ่าตะเลียงโสบ แห่งแขวงเซกองเมืองละมาม คนนี้นะครับ น้องผ่านคำ หรือว่าน้องผ่านนะครับ เป็นคนที่มีความน่ารักมาก เป็นสาวลาวที่มีความน่ารักอีกคนหนึ่ง ถือว่าเป็นช้างเผือกในป่าจริงๆนะฮะที่ผมไปหามาเปิดวาร์ปได้นะครับผม โดยส่วนตัวผมผมก็ประทับใจเหมือนกันนะ ที่ว่าผมไปเปิดวาร์ป ไปหาสาวที่ ค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไร ไม่ค่อยได้รู้จักชื่อชนเผ่านี้ด้วยนะครับผม ก็หามาเปิดวาร์ปได้ก็เป็นเรื่องราวที่ส่วนตัวผมประทับใจนะฮะว่า โอเคเราจะพยายามเปิดวาร์ปสาวลาว ให้ได้ทุกๆแขวงนะครับผมอาจจะไม่ได้ทุกเมืองนะครับ แต่ก็จะเปิดวาร์ปให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะทำให้เราได้รู้ไปด้วยว่าในประเทศลาวในสปปลาว มีชนเผ่าอะไรบ้างนะครับผม อย่างเช่นผมเปิดวาร์ป EP ที่ 42 ก็มีสาวน้อยชนเผ่าละเมดคนหนึ่งนะครับ ชื่อน้อง ผมจำชื่อไม่ได้นะ ชื่อ ผมจำชื่อไม่ได้ก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็มา EP นี้เป็นน้องผ่านชนเผ่าตะเลียงโสบนะฮะ ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่สำหรับผมด้วยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆฮะ สำหรับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปเปิดวาร์ปสาวลาวคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้น้องผ่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ KieTheSky ด้วยนะครับผม ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปสาวลาว คลิปอื่นๆ คลิปใหม่ๆ ที่ผมจะนำมาลงว่าสาวลาวจะมีความน่ารักความสดใสแค่ไหนนะฮะ ผมก็จะพยายามเฟ้นหาช้างเผือกในป่าของผมมาเปิดเรื่อยๆนะครับผม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ KieTheSky ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ